ก็ก็นะครับ อลังการนะครับของเจริญสว่างห้าสิบถึงร้อยนะครับคู่นี้ ยังอีกสองขบวนนะครับ อย่าแสดงไหน เขาเจ้าสอบมากเนาะ ไฟกองอำนวยการอยู่ใส่นอลูกน้องไป ปุ่น นะครับเจริญสว่างเอามาเต็มครับ ปุ่น นะครับก็นะครับเราทำเวลาหน่อยนะครับ ก็ยังมีอีกสองขบวนครับปิดท้ายด้วยที่ดงบางใต้ แล้วก็อยู่ที่ชมรมผู้จัดการแข่งขันกีฬานะครับของครูดามนะครับอีกขบวนสุดท้าย ตัดเวลาหน่อยนะครับ กองอำนวยการเต้นก็ยังไม่มีไฟ แต่ว่าดีใจครับ ดีใจนะครับในนามของผู้ใหญ่บ้านของหมู่หนึ่งครับ เห็นพี่น้องมาด้วยใจครับ ทีมงานนะครับวันนี้เรามาด้วยใจ ด้วยหลวงปู่ของเราครับ รางวัลบาทละหมื่นไหม นะครับบาทละหมื่น เบิ้งเขาเจ้ามูหานี่จ้างมาจากบาทครับ อ่า ฝากผู้บริหารคนต่อไป นะครับฝากผู้บริหารคนต่อไปครับตั้งไว้สักสามหมื่น นะครับ มันจะเป็นสอท่อแล้วนะครับ เราต้องอนุมัติไว้นะครับ เบิ้งจะเริ่มสว่างครับ โดยการนำของลาเต้กิติพงศ์ครับ อลังการครับคุณนี่ บ่เหลือจักบาทครับ พวกนะ บาทอลังการครับ บังคับเจ้ามาซอยซื้อได้นี่ นะครับถือว่าอลังการมาก นะครับ วันนี้ท่านนายอำเภอก็เปิดแล้วนะครับวันนี้ พูดอะ เกียงไก่มีไฟมีไฟส่องให้บ่ เกียงไก่นะครับส่องให้หน่อยนะครับ เบิ้งเขาให้สิบหาคู่จะเลิศสว่างเอามาจากคู่ครับ โดยการนำของผู้ใหญ่ยงแก้วกันหา ท่านสท อบตเสงี่ยมชาพิรมพร้อมทั้งคณะกรรมหมู่บ้าน มาด้วยใจครับพี่น้องมาด้วยศรัทธาของหลวงปู่ของเรา ว่ามีแตะพูงงามๆครับ เบิ่งดูครับพี่น้อง มาด้วยศรัทธาหลวงปู่เขาได้เลยครับ เจริญสว่างครับเจริญสว่างครับ เบิ้งตัวหลังครับมีแต่ตัวแม่ครับ โอ้ยงามครับ พุ่นเบิ้งหน้านั่งไหครับ เบิ้งนั่งไหครับ ผู้ใดบ่ม่วนครับม่วนครับ ผู้ใด อาอลังการงานสร้างครับพี่น้อง หมู่บ้านละหมื่น เขาทุ่มทุนไปเบิดก็หลายหมื่นครับ